สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราแวะไปดูช่องของชนชั้นสูงค่ะสายวิเคราะห์มีคุณภาพมากแวะไปดูกันหน่อยค่ะว่าตอนนี้เขากำลังพูดคุยถึงเรื่องอะไร
นั่นนะคะจนทุกคนเนี่ยต้องโทรมาบอกว่าแม่โทรไปลาแม่ FC แล้วไงแม่ FC แม่เป็นที่รักแม่ฮัลโหลแม่ สั่งเสียสั่งเสียแม่ ข่อยสิอยู่บ่ได้เด้อเด้ข่อยสิไปแล้วข่อยก็สั่งเสียก็ขอบคุณข่อยสิขอบคุณแม่หลายเด้ที่แม่ก็ support ครอบครัวข่อยเด้ข่อยคงบ่อยู่แล้วเด้อแม่เด้ แม่นี่เจ้าสิเหียหยังเจ้าสิบ่อยู่เหียหยังก็เพิ่นสิหย่าข่อยนะเพิ่นจะหย่าข่อยเพิ่นจะเลิกซักจักข่อยเพิ่นบ่ฮักข่อยนะแน่ข่อยสิบ่อยู่โยโลกนี้อีกต่อไปแล้วแล้วข่อยก็ จะโป้งแล้วจะโป้งแล้วแม่ตายแล้วจะโป้งอะไรจ้ะลูกจะโป้งอะไรจ้ะข่อยสิชีวิตข่อยสิเขาบอกไปกินข้าวแดงแล้วเอ้าบอกไปกินข้าวแดงทำไมข้าวขาวไม่อร่อยเหรอข้าวแดงข่อยบอกกินข้าวแดงแล้วแม่ข่อยจะไปยมโลกกันหมด3คนพ่อแม่ลูกเลยหรอตายแล้วมาได้นะจ๊ะไม่ได้นะจ๊ะอย่าทำอย่างนั้นลูกลูกอย่าทำอย่างนั้นแม่ FC ขนลุกขนพอง มือสั่นฮัลโหลพมเหรอคะพม ยังครับแม่ FC ไม่ยังครับ ด่วนเลยเขาจะไปยมโลกแล้วหมด3คนแม่ลูกเลยด่วนยมโลกเลยลูกยมโลกแม่ทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนี้แม่ไม่ไหวแล้วพมก็เอาชิบหายแล้วพมโลกยมโลกเลยเหรอตายเลยค่ะทุกคนพมก็ไม่ไหวแล้วนะคะในวันนั้นนะคะพมก็โทรเข้าหาไอ้แย่ด่วนเลยค่ะฮัลโหลแย่เอาไงแย่เนี่ยพี่มันต้องตื่นเต้นอะไรเราก็พี่ก็รู้อยู่พี่ทำอะไรพี่โทรไปหาเขาก่อนให้เขาหยุดก่อนพี่ใจเย็นพี่ไม่ต้องตื่นเต้นตามแม่ FC คนนั้น <laughs> แม่ FC ก็ตื่นเต้นเรื่องธรรมดาพี่ เดี๋ยวพี่โทรไปหาเขาก่อนได้พี่โทรหาก่อน ฮัลโหล พ่อเป็นยังไงพ่อ โอ้ยแล้วพ่อหมดเหลืออะไรแล้วหมดเหลือ พ่อแม่มือเปล่าเล่าเปลือยพ่อผมมีแต่กางเกงในมาเนี่ยพ่อมีแต่กางเกงในมาโอ้นะไงอะพ่อ สั่งเสียแล้วสั่งเสียแม่ FC หมดแล้วสั่งเสียแม่ FC จะไปโป้งแล้วจะไปโป้งอ๋อไม่พ่อเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมโทรไปหา แล้วโทรไปหาพ่อฮูกก่อนพ่อฮูกโทรไปหาพ่อฮูกพ่อฮูกก็เลยเข้าไปนั่นแหละค่ะใครบอกว่าเป็นปัญหาผัวเมียสูสีเสือกถูกไหมแป๊กถูกไหมแป๊กปัญหาผัวเมียเสือกเรื่องของเขา มันก็เหมือนเรื่องเนี่ยพลเมืองดีเหมือนเรื่องที่เนี่ยที่เขาเรียกตำรวจเนี่ยนี่คือหน้าที่ของพลเมืองดีค่ะ ทุกคนไม่ได้เข้าไปเสือกนะคะทุกคนไม่ได้เข้าไปเสือกเรื่องของผัวเรื่องของเมียแต่บางสิ่งบางอย่างนะใครบอกว่า เรื่องของผัวเมียเขาสู้ไปเกี่ยวอะไรแม่ FC ไปเกี่ยวอะไร
ค่ะตอนนี้ชนชั้นสูงกลุ่มใหญ่ของเขาก็กำลังพูดคุยถึงเรื่องเก่าย้อนกลับไปเรื่องที่อนามัย จะไปสังหารหมู่ครอบครัวตอนที่แยกทางกับสาวิตรีใหม่ๆนะคะจันสีก็มาแสดงให้ดูโดยเป็นการแสดงที่แบบเรียลมากเรียลจริงๆค่ะฮัลโหลค่ะแม่แม่อย่างนู้นแม่อยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยว คือ จะแสดงอะไรยังไงจะตอนนี้จะใช้มุกไอไหลมีโทรศัพท์มีอะไรมีออกท่าออกทางออกหน้าออกตาช่วงนี้พวกชนชั้นสูงกลุ่มใหญ่เนี่ย acting เยอะค่ะจะ acting ค่อนข้างเยอะ อย่างว่าเนาะก็คงจะเป็นพวกดาราตุ๊กตาทอง ก็ต้องประกอบ acting ดิฉันมีส่วนเดียวที่สงสัยว่า จำเป็นที่จะต้องใช้ acting นี้มาประกอบเพื่อทำให้น่าเชื่อถือว่าตัวเองรู้บทสนทนาระหว่างอนามัยกับแม่ดิฉันมั่นใจว่าแม่ที่อนามัยโทรไปหา จะไม่ใช่แม่ทั่วๆไปจะต้องเป็นแม่ที่ พอจะมีตังสนับสนุนเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่คนเดียวก็คือ แม่แหม่มมัลลิกาคนที่เขานับถือเชื่อถือ มากในตอนนั้น แต่ตอนนี้ ไม่รับสายแม่แหม่มแล้วนะคะตอนนี้อนามัยไม่รับสายแม่แหม่มแล้วนะคะ ก็ คือฟังจาก acting ของจันศรีแล้ว มันรู้สึกว่าโอ้จันศรีรู้ละเอียดเนาะโอ้โหไปดักฟังเขาหรือเปล่าถึงรู้ว่าเขาโทรศัพท์ไปแล้วก็พูดอะไรอย่างนี้แต่สิ่งที่ฉันแปลกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คนที่เล่าเรื่องนี้ก่อนว่าจะมีการ ฆ่าแกงว่าอนามัยเนี่ยเครียดถึงขนาดที่คิดว่าจะไปตายกัน3ศพเนี่ยนะคะ ก็คือ 10G แล้วก็มีคุณหนุ่ยจักรพงศ์มาร่วมเล่าด้วยใน StreamYard ครั้งหนึ่งแต่ 10G เคยพูดขึ้นมาว่า ไอ้สิ่งที่ได้รับ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่ไม่ได้รับนะจริงๆมันจะแย่กว่าสิ่งที่ได้รับตอนนี้อีกนะ เหมือนกับว่าตอนนั้นทุกคนก็จะโถมด่าสาวิตรีกัน 10G ก็เลยบอกว่าที่คนไปเข้าข้างอนามัยที่คนไปอยู่ข้างอนามัยเนี่ยเป็นเพราะว่าจะไปปกป้องตรงนี้นะคะแต่ทีนี้ตอนที่คุณหนุ่ยจักรพงศ์เล่าเนี่ย มันเหมือนกับ เหตุมันเกิดขึ้นต่อหน้าไอ้เรื่องที่จะเอาปืนไปยิงเนี่ยคือเหตุมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาแล้วก็ต้องมีการเข้าฉาดกันที่ฉันจำได้เข้าฉาดกันเพื่อที่จะแย่งปืนเพราะอนามัยจะเอาละจะไปละเข้าฉาดกันไม่ได้เป็นเรื่องการโทรบอกอย่างนี้แล้วถึงได้ไปหานะคะดิฉันก็ไม่เลย ดิฉันก็เลยไม่ทราบว่าเวอร์ชันไหนเป็นของแท้เวอร์ชันไหนเป็นของจริง แต่ของจันศรีเนี่ยถึงขั้นออก action ทำท่าให้ดูเธอก็ต้องมั่นใจพอสมควรแหละว่ามันไม่ใช่เรื่องบิดมันไม่ใช่เรื่องโกหกไม่งั้นเธอจะยอมทุ่มทุนแสดงออกมาเองอย่างนี้หรือ แต่ทำไมทาง 10G กับคุณหนุ่ยพูดถึงว่ามันเป็นการฉาดกันต่อหน้า เหมือนกับว่าคุณหนุ่ยไปแล้วแหม่มมัลลิกาไปแล้วล่ะ แล้วก็พูดคุยกันอะไรทำนองนี้และอนามัยก็ออกอาการหนีขึ้นมาก็เลยต้องไปรวบตัวกันไว้แย่งปืนไปอะไรทำนองนี้เท่าที่ดิฉันจำได้นะคะ ฝั่งหนึ่งมีการพูดว่าคือต้องไป รวบกันต่อหน้าต่อตาแต่คุณจันศรีบอกว่าอนามัยเนี่ย เตรียมว่าจะไป ฆ่ายกครัวแล้วก็โทรศัพท์ไปบอกแม่คุณไม่คิดบ้างนะคะ คุณเห็นอนามัยตอนนี้ไหม คุณเห็นอนามัยตอนนี้ไหม จะไปถมที่ปลูกบ้านใหม่เดี๋ยวจะทำโรงรถเดี๋ยวจะทำห้องครัวเดี๋ยวจะทำโปรเจกต์เยอะแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคุณเห็นอนามัยตอนนี้ไหม คนที่ หยิบยื่นเงินให้เขายืม ตอนนี้ใครโทรไปอนามัยไม่รับสายค่ะ นั่นแปลว่าอะไรอนามัยตอนแรกหลอกทุกคน อยากให้แม่แม่ FC สงสาร จะอย่างงู้นจะอย่างนี้จะเรียนหนังสือจะนั่นจะนี่ไม่ได้ทำอะไรเลย แยกออกจากสาวิตรีไปกี่เดือนแล้ว ถ้าไปหัดอ่านหนังสือหัดเรียนหนังสือจริงๆมันน่าจะได้แล้วล่ะ ตอนนี้เวลาขึ้นไลฟ์ถ้าไม่มี แอดมินสิถ้าไม่มีแอดมินคอยอ่านให้ ก็ไลฟ์ไปพูดไปก็เขินๆไม่รู้จะทำอะไรยังไง เพราะไม่ได้ทำอย่างที่ปากพูดไม่ได้ทำอย่างที่รับปากไม่ได้ทำอย่างที่ทุกคนเชื่อ และคุณคิดหรือว่าตอนนี้ที่พวกคุณเข้ามาเสือกนี่เป็นการเสือกเพื่อ save ชีวิตสาวิตรีจริงๆดิฉันไม่เชื่อค่ะ แต่ถามว่าดิฉันว่าพวกคุณเสือกไหม ในจุดที่เข้ามาดูแลอนามัยดิฉันไม่มองว่าเสือก แต่เสือกในจุดที่มานั่งวิพากษ์วิจารณ์เขาหรือเปล่า คนที่ดิฉันมองว่าเสือกจริงๆก็คือ พี่น้องของสาวิตรีเอง สมมุตินะถ้าสาวิตรีกับอนามัยเขาแยกทางกันเขาแยกทางกันก่อนหน้านั้นก่อนที่ทุกคนจะรู้นะไม่ใช่สาวิตรีมานั่งประกาศ บอกนะแต่คุณก็รู้คุณก็เห็นนะ ว่า ไอ้ไหลอีตายเนี่ยออกมานั่งโพลธนายังไง เตียงหักทำไมไม่พูดเตียงหักทำไมมึงไม่พูดเตียงหักทำไมมึงไม่พูดวันละกี่รอบ พอเขาไม่ไหวคุณจะต้องให้สาวิตรีแกร่งเบอร์ไหนใครจะด่าใครจะยังไงใครจะแหกกี่ใครจะแหกหีทั้งหลายเนี่ย ก็ต้องอดทนไม่ต้องมาตอบโต้ บางเรื่องพอไม่ตอบโต้ ไม่โต้แปลว่าเป็นจริงคุณจะเอาอะไรกับผู้หญิงคนหนึ่งนะกันนักหนา สาวิตรีไม่ได้เป็นคนเปิดตัว เรื่องแยกทางกับอนามัย แต่อนามัยโทรไปบอกใคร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 กี่ใคร เรื่องแยกทาง ทำตัวให้น่าสงสาร คุณเห็นอนามัยตอนนี้คุณต้องรู้แล้วว่าอนามัยตอนนั้นก็เป็นแบบตอนนี้นั่นแหละตอแหลไง ไม่มีใคร การวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์อะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องเสือกทั้งหมด แต่บางเรื่องถ้าเป็นลงใน ลึก อะไรเกินไปแล้วมันจะทำให้เขา ยิ่งแยกกันไปตอนนั้นที่เขาแยกกันอยู่เนี่ยเขาแยกกันอยู่เพื่อที่จะดูใจกัน ว่าเรายังรักกันอยู่ไหม แต่การที่อนามัยโทรพล่านไปทั่วอย่างที่ จันสีเล่าเนี่ย โทรไปทั่วแล้วไม่ได้ทำตัวอะไรให้ดีขึ้น รับปากว่าจะอย่างนั้นรับปากว่าจะอย่างนี้หน้าคลิปว่ายังไงผมผิดเองครับอย่าไปโทษเมียผมผมผิดเองครับอย่าไปโทษเมียผม แต่ลับหลังคืออะไร ลับหลังเล่าอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย จันสีเคยบอกว่าช่องดิฉันด้อยคุณภาพเพราะมีการทำ intro มีการอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ไม่น่าเชื่อถือ และการที่จันสีออก acting ในระดับเดียวกันกับไอไหลเนี่ย น่าเชื่อถือมากเลยนะคะ ช่อง ชนกลุ่มใหญ่ชั้นสูงทั้งหลาย ถ้าต้องเป็นอยากเป็นชนชั้นสูงเป็นชนกลุ่มใหญ่แล้วต้องออกอะไรขนาดนี้เนี่ยนะคะดิฉันขอเป็นชนกลุ่มน้อยถอยสถุนค่ะ